สดๆนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับ สัมผัสมือครับ นี่ ดูแลปาดหัวตัวเท่าทีเดียว ห้วยแต่หมู่สามคือใส่หมวกกันน็อกลงสองคนนอกบัด มาตรฐานครับ หมู่สามไปเลยก่อน ถูกไกลทีเดียวทักทายผู้รักษาประตู แหงหลังแปรบอลออกมาเบาๆโจลงบอลว่าไงลูกนี้ ต้นกะไม่ทักทายยังติดไปแล้วเอ้าไป หมู่10ที่บอลออกมาฝากบอลมองมาให้เพื่อน เหนียวไป อุดตุ้มบอลอุดวางบอลให้น้อยน้อยไม่ทันไม่ทันลูกนี้ทำมันเก็บบอลออกไป ขอบอลด้วยครับ คุณครูแจ๊คครับเป็นหมู่10กับหมู่3นะครับเปลี่ยนไงบอลแม่ตกเพื่อนเพชรท่าบดีกับบอลออกมาอย่างติดแผงงานของหมู่ที่3ดันสูงอะไรชุด โอ้สกัดมาทีเดียวแม่ยังมาเล่นโบ14 14 14ว่าไงปั๊มบอลอยู่ล็อกซ้ายแล้วขวาปั๊มบอลกัน เดินกับเจ้าตักแม่โยไปว่าไงลูกนี้ล็อกซ้ายล็อกขวาอยู่หมู่ที่3เดินจบไปชิปบอลยังไม่พ้น เอ้ย ฟาวทางเพื่อน ล้มลงไปกับฟาว ผู้ใดล่ะต้นกล้าบอก ปลุกเตฟิกิระยะ45หลา เกมเริ่มแล้วครับพี่น้อง ตรงไปหน้าประตูครับวันนี้ว่าไงต้องซ้ำประตูมา บอลไม่หมดครับข่าวได้หนึ่งวันวันนี้ นี่ลองตายอ้าวใครอยากฉีดมาแจ้งผมได้นะครับให้ได้ทุกหมู่ทุกเบอร์ครับ11 11ของโม11 8 8ทิปจะให้เจ็บมาโดนจะอุดเก็บบอลมาแดนกลางฝากบอลมาหน่วยพักอกหน่วยพักอกมองเพื่อนแล้ว ยังไม่จ่ายครับเครื่องยังไม่ร้อนชิปบอลเข้าในกลาง11 11คือหลัง8 8ทิปในแดนกลางแดนกลางมองซ้ายมองขวาแล้ว15ปาดบอลไปทางขวาแล้วทันไม่ทันทันไม่ทัน14ยังนวลเนี่ยกันใจเจ้าตัก ไม่มองบอลได้ล็อกซ้ายแล้วก็จ่ายมาในแดนกลาง โดนจบบอลมาตูไป เจ็บมีคนเจ็บครับ ดูกันครับดูกันครับ
แก้เสียพี่หรอ
ทางเสือไปเจ้าเบาเจ้าตัก เอาตักล็อกซ้ายล็อกขวาคืนหลังไม้เพื่อน จิบเบาไปฟางออกไปทางแม่อยู่ที่สวยครับเจ้าก้าวมาไงล็อกซ้ายล็อกขวามองดูมาแล้ว ไปโจโจโจจิบมา
ลำแล้วลำแล้ว
ลำหน้าก่อนครับ ตูมไก่มาเดียวถึงหน้าประตู ไม่โขกสกัดกันแม่สมโชคยกกระชอกเผลอกับ หมูที่10 10 10 10ล็อกซ้ายขวาบอลกันนั่นไม่เข้าทาง15 15แม่โดนชิปหมูที่3หมู3บอลจะลับกระชอกออกมาโจโจลงบอลเกี่ยวบอลแล้วจ่ายมาโจ เดี๋ยวไปหรือเปล่าตรงนี้อย่างนี้ก็ไปต่อโจโจล็อกซ้ายล็อกขวามองดูมันโดนปั๊มบอลหมูที่10 11เกี่ยวบอลออกมา จะอูดแพ้มันมาเบา เจ้าหนุ่ยโขก11ยาวไปใหญ่โจยังติดแผงหลัง20ว่าไงเคลียร์บอลตูมาฝากบอลพักอกสวยครับตรงนี้ล็อกซ้าย มองดูพลังยังไม่จ่ายหมู่ที่10จ่ายบอลฝากมาเป็นหน้าแม่เบอร์10เบอร์10พุทธาประตูมาตะปบไว้ได้ ตูมไกลมาโขกสกัดลงทีเดียว ลองพักอกลงมาติดทางเบอร์11 11สุชิดบอลให้กับเพื่อน8 8มองดูไปแล้ว จ่ายบอลกลางเส้นเราไปเบอร์11วิ่งแล้วตีแล้วมันเจอวุฒโชว์บอลออกมาได้วุฒมองเพื่อนแล้วลำเลียงบอลไปชิดบอลไปโจ้โจ้ว่าไงเนี่ยแฮนด์บอลครับลูกนี้ ตูมไก่ไปด้านหน้าทีเดียวจะฝากให้เบอร์10ผู้เล่นของหมู่ที่3ไปรับตัวบังให้ลูกออกหลังไปครับขอบอลด้วยครับ มีเซนเตอร์ตัวจัดการครับ ยกมือให้สัญญาณเพื่อนแล้ว จุดผู้ออกมา โอ้โหเอาบอลจะรับลูกนี้ ออกไปครับเป็นทุกของหมู่ที่10จุดพวกมา ทางหมู่3จะจุดผู้ไกลครับตรงนี้ฝากบอลแล้วกึ่งยิงกึ่งผ่าน ไอ้ในลมเพชรน้อยในเขาดอก เซนเตอร์18น้ำก็ไงเป็นสามแล้วเรียบร้อยหรือเปล่า โอ้โห เป็นการผิดพลาดของแผงหลังของผู้รักษาประตูไม่เข้าใจกันครับลูกนี้ จะบังบอลให้ผู้รักษาประตู แม่เบอร์ไหนก็หันเบอร์หน่อยหันเบอร์หน่อยคนยิง เบอร์10เรียบร้อยไปแล้วศูนย์หน้าอันตราย นำไปแล้ว ตูมไกลจุดผู้ไม่กี่นั้น ไม่ต้องกอบผู้เล่น18ตูมไปไกลฝากมาเพื่อนนำแล้ว1-0จะอุดโคกมาฝากมายาวไกลไปแล้วไอ้โจไม่ทันซะแล้ว ตุกมุมไปฝากไปเพื่อนแล้วหน้าเฉียดโขพักอกลงสวยครับลูกนี้มองเพื่อนแล้วล็อกซ้ายแล้วขวาแปดแปดแปดตามฝากไปที่ป้าว่ายังไงลูกนี้ลงมายาวไปครับลูกนี้ชิปเบาๆต้องระวังไงให้กับตักโดนสกัดบอลมาชิปยาวมา ว่ายังไงว่ายังไงลูกนี้แม่อยากเคลียร์บอลออกมาได้ลำเลียงบอลมาจ่ายบอลมาแดนกลางบอลเป็นผู้เล่นบอลเสียบอยู่ เข้านี่ว่ายังไงลองลองเอาลองลงชนไป11เล่นชนไปไว้เข้าหลังบ้านเสียบแล้วไม่ได้ชน มาโดนไปว่าชน มา คืนหลังแล้ว โอ้ วันที่3ตุลาเคลียร์บอลมายาวฝากไปเพื่อนตายแล้วเร็วจีแล้วขนาดเส้นพนักปีกซ้ายปีกซ้ายล็อกซ้ายล็อกขวาลำเลียงบอลออกมามาโดนจีบอลออกไปจิกไปยังได้โยนตรงไหนตรงนี้ปั๊มบอลกันเบอร์4 14โยนมายังขิบได้อยู่หมู่ที่3ในลำตัวบังล็อกซ้ายล็อกขวาจิบบอลมาไว้ครับผมล็อกตายแล้วล็อกไปแล้วล็อกซ้ายล็อกขวาโยน ยังตามไปอยู่เบอร์4ตามมาที่เคลียร์บอลออกไป สมบอลวาลงไปเพื่อน ให้ลำตัวบังเรียขึ้นมา ตูมาหน้าประตูกลางฟ้ามาจะโดนจะไว้ไม่ทันซะแล้ว ใส่ใจจริง ตูมา ฝากมาลงบอลเบาให้เพื่อนทันไม่ทันแม่ มันยาวไปครับลูกนี้11ทำออกไปเป็นลูกทุ่งของหมู่ที่3เป็นตัวชุ่มเร็วจีแล้วมองเรือฝากให้ลองวิ่งต่อให้20 20ตัดแม่เข้าทางลองล็อกซ้ายขวาฝากไปหน้าประตูยังไม่ผ่านยังไม่ผ่านลองไปอีกแล้วพักอกพักโจ มา เจ้าโจห้าหลาดันบอลขึ้นไปลองฝากบอลแล้วไปทำปีกซ้ายปีกซ้ายล็อกซ้ายล็อกขวาล็อกไปแล้วโจ โอ้โหสกัดมาได้กันด้วยหมู่ที่3แล้วก็ตีเสมอแล้วโจ มันจะตูไปหน้าประตูอีกครั้งหนึ่งไปที่เสาสองเจ๊ โดนกำแพงอีกแล้วล็อกซ้ายล็อกขวาแล้วเรียกบอลออกไปมองดูเพื่อนแล้วมองดูเพื่อนแล้วล็อกหนึ่งล็อกสองจบประกบสองคืนหลังมาเจ้าตักเจ้าตักตวัดบอลมาด้านหน้าประตูลูกนี้หลุดไปรักษาประตู ออกไปได้สบายครับลูกนี้ ถูมาเบาๆฝากมายังติดอูดอูดอกลงให้กับ ยิบไปต่อแม่ไปผ่านแดนกลาง เซนเตอร์ตัวชะกาจะกันฝากบอลมาไปแล้วเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดมองดูเพื่อนละมูที่สาม ชิบบอลไปหน้าประตูเขาที่สามของไอ้ยอดเดี๋ยว หลัง18จะบอลมาอัพลูกนี้ยกขาสูงครับ เสน่ห์
ดึงกันนั่น
ตามจริงมันอยู่หมู่8บ่
ชิบบอลไปหน้าประตู
เออ
ไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ปล่อยบอลออก เอาใหม่ครับเอาใหม่ฝากยาวมา แล้วจุดพลุมาทีเดียวโขกสกัดมา เอาครับลูกนี้ แต่บอลฟ้าไม่ด้วย โดนตัดบอล20ยังเข้ากับสมโชคเกี่ยวบอลติดลองไปแล้วลองเกี่ยวบอลลอง โอ้เจ้าโจกะแม่กระโดดข้ามไปเลยครับ ผู้รักษาประตูถึงก่อน ถูกไปดูนี้35ไปยังเขาทางเบอร์10ว่า11ที่ไม่เบอร์10ไปแล้วตามหน้าไปก่อนซะแล้ว ผู้มาโยนมาฝากมาได้นะโอ้ผู้รักษาประตูปล่อยออกแม่ มีลีลา ถูกใจมาทีเดียว ถูกสกัดต่อครับลูกนี้แม่เดินกลางของหมู่ที่10เกี่ยวบอลยาวฝากบอลยาวไกลไปแล้วเบอร์10ล็อกซ้ายครับปั๊มบอลกระโจนว่ายังไง ว้าว เรามาดูกัน ชิปไปอ้าวชนกระแพงหาบอลไม่เจอเปล่าสมโชคเห็นท่าไม่ดีเตะบอลออกไป ถูกไหมนะประตูตรงนี้โค้งสกัดมาเจ้าหน่วย หน่วยโคกยาวมาเพื่อตามไม่ทันแล้วลูกนี้ ให้บอลออกครับ20 20 20ของหมู่ที่10ทุ่มลองมาอกชิปมาเบาๆให้เพื่อนเดินกลางชิปบอลข้ามฟากออกไปจะไปออกไปทางซ้ายไม่ผ่าน เดินกลางเคลียร์บอลของหมู่ที่10เบอร์10โคกบอลยาวแล้ววิ่งตามเร็วจีแล้วไปอีกแล้วออกไปขนาดเส้นไปทางขวาแล้วมองเพื่อนแล้วกระชอกหนึ่งกระชอกสองแล้วว่าไงเราเดินบอลถึงที่ไหนต่อบอลเข้ามาต่อเข้าขวาง ลูกนี้ออกสามและบอลอยู่ จากบอลมาในกลางฝากบอลจะออกไปทางปีกซ้าย ตามเก็บตกได้อยู่บนกาวางไง ล็อกซ้ายล็อกขวาลำเลียงบอลมาฝากบอลไว้กับสมโชคออสชิบบอลตาให้กับโจ้โดนแทงนะเอ้าบอลกระสอบลูกนี้ว่ายังไง เอ้า ลองฝากมานะประตูไว้สองเอา มันว่าเขาเรามันไม่ถึง เบอร์5เข้าเบอร์14ออกครับ ดูไปไกลฝากบอลมายังติดสมโชคออสสมโชคออสลำเลียงบอลมาได้กลางมองดูไปแล้วฝากบอลกลางไปหน้าไปแล้วทันไปต้องการอะไรไปแล้วมาไม่กระชอกครับลูกนี้ ตูไปฝากบอลมาตูโคกสกัดออกมาจะให้นุ้ยบอลไม่ตรงครับออกนอกข้างไปเพื่อนพักอกลูกนี้จิบไปใจสมโชคสมโชคสมโชคได้บอลให้นุยนุยลองไปชิมบอลยาวกับลองชิมให้กับสมโชคสมโชคออกไปแล้วไปซ้ายไปไปซ้ายไปมาแล้วตะวันบอลไปล็อกซ้ายลงมา11ไปปั๊มบอลไม่ได้ครับเป็นลูกบอลตั้งแต่มุมตรงโคตรเสียงแหบ ตูไปหน้าประตูครับตรงนี้ ลองโคกโชค แม่ 18เซนเตอร์ครับตูมไกลมา สมโชคโขกลงให้หนุ่ยโอ้ยไม่ทันแล้ว มาประบอให้เพื่อน จุดผู้ออกไปขนาดเส้นไปโดนสกัดออกมาเจ้าวุฒิแทงหลังตูมยองหมู่ที่3กดลงมาเบอร์4โขกยาวโขกยาวฝากบอลเพื่อนในแดนกลางลงมาตามบอลกันอยู่เบียดกันไปเข้าทางว่าอย่างไรตรงนี้สมโชคอุดว่าไงตรงนี้ติด หลังเกี่ยวบอลจุดพุขึ้นมาลองลงบอลลูกนี้เข้าไปแดงกลางตวัดไปโจ้ชิบฝากไม้ลุยไปครับลองซ้ายแล้ว ยาวไปครับลูกนี้ยาวไป แม่ เบอร์18เขี่ยบอลตูมยออกมา ออดจะออดพักอก ชิบเบาให้โจลงบอลแล้วโจบางล็อกซ้ายล็อกขวาล็อกซ้ายก็จะลำมองนะ ชากบอลไปไม่ผ่านแปลงหลังตูมไกลมา อูดโค้งสกัดให้สมโชคลำเลียงบอลล็อกซ้ายล็อกขวามา ออกไปเองครับลูกนี้20ของหมู่10ได้ทุ่ม บอลบอลให้เพื่อน พักอก อยู่หลัง20 20ไม่แปลออกมาให้เพื่อนมาขวางไม่ติด คุณคุ้มของ สมโจกไปแล้วให้ลองมาแล้วอยู่เลยไปแล้วมองดูแล้วก็บอลไปแล้วหน้าประตู เบอร์4เขี่ยบอลออก ถูไปด้านหน้าประตูลูกนี้มาไงโผล่มาสกัดออกมาก่อน แล้วก็ทางเจ้าตัก โชว์ตัวไม่บางติดแผงหลังมา18อยู่ผิดบอลต่อยาวฝากมาเจ้าตักโค้งขึ้นหลังให้กับแดงแม่โผล่มาด้านหน้า18จุดพูต่อลูกนี้ว่าไงโมเนกันอยู่โอ้ผิดโค้งถูกลูกนี้อุดเขี่ยบอลยาวไว้เบอร์7ของโมที่3ล็อกซ้ายล็อกขวาแล้วดาวทางบอลไปถึงเส้นหลังแล้วมาดูบอลแล้วดูไปด้านหน้าประตูมาโดนสกัดอยู่ลูกนี้บอลเลี้ยงเสร็จว้าวเจ้าหมุดเจ็บแป๊บอูดออกมายาวไปแล้ว สิไปอีกแล้ว เบอร์10ไปยังบอลไปทันไม่ได้ทันไม่ได้ทันไม่ได้ทันจะว่าไงไป ติดเสาประตู แม่ไปดูตั้งตีด้านหน้าประตูครับลูกนี้ ยาวมาฝากไหม7ล็อกซ้ายล็อกขวาแล้วชิบบอลข้ามไปโจ้ แม่ มันไม่บอลกระชากกลับมาคืนล็อกซ้ายล็อกขวาอย่ามองดูเพื่อนคืนมาในแดนกลาง23 23ประโมท10เราในบอลฝากบอลมาโชว์มาในแดนกลาง หมู่3โชว์บอลได้ฝากบอลไม่ล็อกลงบอลสวยครับตรงนี้ชิบซ้ายชิบขวามาดูบอลยังไม่ใจตวัดบอลไปข้ามฟ้าไปโจ้ว่าไงโจ้ไป มาจะทำยังไงอยู่นี่ล็อกซ้ายล็อกขวาอยู่ตั้งโถมขึ้นมาใหม่ไปรับตัวบังพลิกซ้ายพลิกขวาลำเลียงบอล
เหมือนกันเองแล้วว่า
ดึงเกมรอเพื่อนไปเติมคืนหลังไม่เจ้าตักโดนโชว์ไปหรือเปล่า เอ็นทางไปนี้เจ้าตักปัดบอลมาบอล ออกไปครับลูกนี้ที่3แล้วตอนนี้ ยังตีเสมอไม่ได้ ถ้าตีเสมอได้ก็ว่ากันอีกทีนึงไม่ว่ากันแล้วครับตอนนี้มาเดินเกมกันต่อฝากมาไปติดแดนกลางสกัดตูมไก่ไปทีเดียว โค้งสกัดแป๊กนะครับลูกนี้ ฝากมาโค้ง
แมน
เจ้าออดจะกินเบอร์ 9เบอร์ 9หมู่ที่ 10ล็อกบอลช้าๆจ่ายบอลฝากบอลใจเบอร์
ปีกนี่มันบ่ค่อยแข็ง
10เบอร์ 10จะรับตัวบัง ฟาวครับลูกนี้ ปีศาจลูกนี้ตามบอลอยู่ตามบอลอยู่รถจบออกมาได้หมู่ที่ 10ลองหนึ่งบอลฝากเบอร์ 10เบอร์ 10กระชากบอลไปแล้วล็อกซ้ายล็อกขวาแล้วล็อกซ้ายผ่านไปฝากบอลให้
มันก็ลำแล้วเนาะ
มา ล้ำหน้าไปอีกแล้ว พักอกมองดูประตูเบี้ยวไกลทีเดียว
ปล่อยประตูเลยเนี่ย
ดูผู้รักษาประตูไปตรงนี้บังบอลให้ผู้รักษาประตูจับไม่ได้ ตูมาทีเดียว ฝากบอลกันไปฝากบอลกันมาโค้งสกัดลูกเข้าถอเข้าทางกันยังชก แม่ หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับปรากฏว่าหมู่ที่ 10นำหมู่ที่ 3 1-0ยังมีเวลาในครึ่งหลังในการแก้เกมครับสำหรับหมู่ที่ 3ช่วงนี้นักกีฬาพักผ่อนก่อน สัก